ผมชื่อโจไตรเทพนะครับ เป็น ซี อี โอ and Founder บริษัท ProPlugin ครับ ProPlugin เราก็เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายอุปกรณ์ด้านระบบเสียง เครื่องดนตรี อุปกรณ์สำหรับออกอากาศ live streaming ต่างๆ อุปกรณ์ ดี เจ แบบครบวงจรครับ ซึ่งเราก็มีทั้งอุปกรณ์ที่เป็นทางด้านที่เกี่ยวกับเสียง ทั้งเกี่ยวกับภาพ กล้าพูดได้ว่าก็ ProPlugin ก็เป็นแหล่งรวมอุปกรณ์ด้านบันทึกเสียงเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ แต่เราไม่ได้มีแค่ด้านนี้ครับ เรามีสถาบันสอนชื่อว่า ProPlugin School เราสอนในเรื่องของการทำดนตรี สอนในเรื่องของการเป็น ดี เจ สอนในเรื่องของการทำคอนเทนต์ ทำออกมาให้ภาพสวยเสียงดี สิ่งที่เราพยายามทำอยู่ก็คือเราพยายามสร้าง Ecosystem ระบบนิเวศวิทยาเล็กๆของเรา เพื่อที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับลูกค้าของเราอะครับ เพราะว่า vision ของเราก็คือ เอ่อ amplify your dreams ความหมายก็คือเราตั้งใจที่จะทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิดสนับสนุนความฝันของลูกค้าเราให้กลายเป็นความจริงให้ได้ครับ ตอนที่ผมเริ่มเนี่ยมันเป็นยุคที่ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้ามามีผลค่อนข้างเยอะคือแต่ก่อนเนี่ยประมาณสักสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราการจะใช้การบันทึกเสียงเนี่ยเราต้องไปห้องบันทึกเสียง การลงทุนในห้องบันทึกเสียงเนี่ยในยุคนั้นมันก็ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้านอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะอุปกรณ์มันเยอะมาก แต่คราวนี้ในยุคนู้นเนี่ยมันเป็นยุคที่อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันโดนย่อมาอยู่ในรูปของซอฟต์แวร์และ plugin แล้วครับมันก็เป็นโอกาสที่เข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปพอดี มันเข้ามา disrupt วงการการบันทึกเสียงแบบเดิมๆในยุคนู้นนะครับ ด้วยความที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานก็จะเห็นนะฮะว่าพฤติกรรมคนอย่างแต่ก่อนในสักสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยการมาทำงานเพลงมันดูมีความเสี่ยง แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันมันมันเปิดกว้างมากขึ้นสังคมยอมรับมากขึ้น แล้วผมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆทำให้ปัจจุบันการที่จะเป็นศิลปินหรือเป็น content creator ครับมันมันง่ายมากๆ แค่มีมือถือหนึ่งเครื่องอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ เราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์คอนเทนต์ของเราได้แล้ว มันก็เลยเปิดโอกาสที่ทำให้คนจำนวนมากสามารถเข้ามาเป็น content creator ได้ง่าย ในขณะที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเฉพาะกลุ่ม เป็นแค่ต้องเป็นคนที่มีใจรักจริงๆ หรือคนที่เรียนมาด้านนี้จริงๆ แต่แน่นอนนะครับว่าการมีความรู้ด้านดนตรีหรือเล่นดนตรีเป็น มันก็จะช่วยทำให้เราไปได้ดีกว่าเร็วกว่า แล้วก็มีโอกาสมากกว่า จริงในรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาผมว่าผู้ประกอบการชาวไทยเนี่ยเราเจอหลายมรสุมมาก ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีทางการเมือง แม้กระทั่งตอนน้ำท่วมประเทศไทย นี่เราก็มาเจอโควิดอีก ซึ่งผมว่ามัน เป็นโคตรของความท้าทาย แล้วก็มันทำให้เราที่ต้องเค้นเอาพลังทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเนี่ยออกมาให้ได้ เพราะผมว่าทำธุรกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งในอดีตเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ในยุคปัจจุบันผมว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงมันกำลังขึ้นแบบ exponential ความรู้ใหม่ๆ พฤติกรรมใหม่ๆ ความต้องการใหม่ๆ มันเกิดขึ้นทุกวัน disruption มันเกิดอยู่ต่อเนื่อง ถ้าเกิดเราไม่ปรับตัวเร็วๆ หรือคาดการณ์อนาคตให้ถูก ผมว่าสุดท้ายธุรกิจนั้นก็จะไม่สามารถคงอยู่ได้ครับ ก็ถ้าจะแนะนำคนทำธุรกิจก็คือผมว่า การทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่งานสบายเลย คนที่เข้าใจว่าการทำธุรกิจเข้ามาเสร็จแล้วมันจะสบายชิลๆทำอะไรก็ได้ ผมว่าถ้าเกิดคิดอย่างนั้นอย่าเข้ามาทำธุรกิจเด็ดขาด เมื่อเข้ามาแล้วมันไม่มีคำว่าสบาย ไม่มีคำว่าง่าย มันมีแต่จะต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน แล้วก็ต้องตั้งใจที่ต้องพัฒนาองค์กร พัฒนาทีมงานต่อเนื่องในทุกๆวัน มันคือความท้าทาย แต่ผมว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วแล้วลงมือทำมาแล้วและ enjoy มันเนี่ย มันก็คือโอกาสดีสำหรับชีวิตที่ทำให้เราได้ค้นพบอะไรมากมายนะฮะ การทำธุรกิจมันคือการแก้ปัญหาครับ และยิ่งถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีปัญหาเยอะมากๆที่มาให้เราแก้เป็นประจำทุกวัน มันเป็นการที่ทำให้เราได้ฝึกทักษะและพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งไปเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาครับ ก็เป็นความท้าทายและเป็นโอกาสที่ดี